นดอด ๆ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  เดี๋ยวนี้น่ะ ว้าย นั่งคิงนิ่ง แต่ว่าต่อไปมันก็สิบ่คิงนิ่งดอกว่า คันมันได้หลายนะ <laughs> แต่ตอนนี้อย่าอยู่คิงนิ่งเลยแหม บ่สั่นบ่หยังเห็นบ่ เห็นบ่ ไม่สั่นไม่อะไรเลยนะเห็นไหม ตอนแรก ๆ เข้ามาบ้านเนาะ ป๊าด ขนาดจับ จับกล้องอยู่เนาะ ให้เบิ่งเนาะ มือแบบสั่นแบบรู้เลยแหม มันแม่นอีหลีบ่ เขาเจ้าว่า หือ เชื่อแล้ว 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 บัดนี้เชื่อแล้ว แต่กี้บ่เชื่อเนาะ เขาเจ้าแบบต้องได้แก้ ต้องได้ถอน ต้องได้ถอนเนาะ บ่เชื่อแหม อยู่ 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 เห็น เห็นทั้งสองหน่วยตาว่าซั้นว่า แม่นอีหลีติ เฮ้ย เจ้าอย่ามาเว้าหลาย หือ คันเห็นคือสิบอกว่าบ่เห็นเราถอด เออ อือ อ้อ มื้อนี้ก็กินยอดข้าวอีกแล้ว บ่าวกวาง เออ เจ้าก็นอนดึกอยู่เนาะบ่าวกวางเนาะ เพราะว่าตอนข้อยไปไลฟ์เจ้านั่น เจ้าบอกว่าเจ้าเลิกงานแล้ว เจ้าก็สินั่งอยู่ในรถประมาณสามสิบนาทีเพื่อสิขึ้นไลฟ์ อั่น ไอ้ อิหยังเกาะ ทักทายพี่น้องเนาะ เจ้านั่งอยู่ในรถเนาะ ตอนเจ้าเลิกงานเนาะ จนป่านนี้สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มเมืองไทย สี่ทุ่มเมืองไทยตอนนี้ เพื่อนสาว เจ อาร์ เราจะเรียกให้ติดปากตัวเอง อืม ยังไง ยังไงเราก็จะเรียก จะ เราก็จะเรียกให้ติดปาก หรือตัวเองอาย อาย อาย อายคนที่มีเพื่อน มีเพื่อนเป็นขี้เหล้าติตัวเอง ไม่ต้องอายตัวเอง ไม่ต้องอาย อายทำไม เออ อายทำไม เออ ไม่ต้องอาย บอกเพื่อนก็คือเพื่อน เออ ใช่ไหม ไม่ต้องอาย เออ อายทำไม เพื่อนสาว เจอเพื่อนสาวแล้วเล่นยูทูบมาเจอเพื่อนสาวสา เอ่อ ได้สองคนแล้ว สองคนแล้ว คุณยาย เจ อาร์ หนึ่งคน แล้วก็ป้าควรอีกหนึ่งคน เออ ได้เพื่อนสาว ได้เพื่อนสาวมาสองคนแล้วเล่นยูทูบ คุณยายไม่ต้องหัว หัวเราะฟันหลอมาเลย เออ เออ เพื่อนสาว <laughs> ตัวเอง ตัวเองไม่ต้องหัวเราะฟันหลอมาเลย <laughs> คุณยายอาย อายเจ้าค่ะ ว่าซั่นว่า คุณยาย คุณยายไม่ต้องอายหรอก เดี๋ยว <laughs> จะอายทำไม เดี๋ยวไปเมืองไทยน่ะ อ่า ถามก่อน ตอน ตอนนี้เพื่อนสาวน่ะอยู่แถวไหน อยู่ในกรุงเทพบ่ แม่นบ่ เพราะเวลา ไอ้ เคยถามคุณยายอยู่ เอ่อ เพราะว่า อ่า เจ้าสวยว่าซั้นว่า โอ๊ย คุณยายเอ๊ย อย่าว่าเถาะ จักสวยจักอิหยังจั่งใดดอก ค่ะ คุณยายเดี๋ยว เอ่อ ถ้าเกิดว่าไอ้ปีใดสิไป สิไปเมืองไทยเนาะ เพราะว่าเราต้องขึ้น เพราะว่า เพราะว่าเคยถาม เอ่อ เคยถามไอ้ อ่า เคยถามอยู่ว่าตอนที่ว่าไอ้ เห็น เพราะว่าเห็นไลฟ์ เอา เอามาลงแต่ละอันเนาะ มันเป็นไร่แบบธรรมชาติแหม บ่น่าเชื่อว่าอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในใจ ไอ้ของกรุงเทพมันสิมีแบบ แบบให้ ให้คลิปได้ถ่ายทำแบบ มัน มันเป็นอิหยังที่ธรรมชาติมาก ๆ เลยนะ มัน เออ มักนะ เขาชอบนะตัวเอง เออ บอกเลยว่าเขา เขาชอบ มัน มันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่าย ๆ นะ ไอ้แบบนั้นน่ะ ตัวเอง ตัวเองไม่ต้องอายหรอก จะอายทำไมตัวเอง เออ มึนคือเรานี่นะเธอ มึนคือเรานี่ หน้า หน้ามึนคือเรานี่ เดี๋ยว อั่น ผู้อื่นมันสิบอกว่า เอ้ย คนอื่นเขาบ่หน้ามึนคือเจ้าเนาะ เจ้าหน้ามึนมันก็แม่นแล้วสิว่าล่ะ โอ๊ย เนาะ เออ แม่นบ่ คนทั่วโลกเอิ้นขี้เหล้า ส่ว อ่า ส่วนร้านเหล้าเอิ้นลูกค้าประจำว่าซั้นว่า เบ้ย มักเด้ มักคำนี้เด้บัดทีนี้ แม่น ๆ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  แท้ แม่น เว้าถูกใจเว้ย บ่าวฝ้ายเว้าถูกใจเว้ยเจ้านี่ <laughs> เว้าถูกใจว่ะ คำนี้เว้าถูกใจ เชื่อน้องสาว อั่น โลด มีประสบการณ์มาก่อนว่าซั้นว่า ว่า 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 น้องสาวว่ามา